ด่วนด่วนมาแล้วรัฐบาลไทย แอดประกอบ แอดปรีชา ดุ่ยภรัณ ฟ้าวเบิ่งฟ้าวหา lottery กันเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆแนวทางที่เพิ่นให้เข้าเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่น้องงวดที่ผ่านมาผู้ใดโชคดีกันแหน่บ่จ้ะคันผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยงวดใหม่เนาะจ้ะงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแอลประกอบต่อด้วยแนวทางของแอลปรีชาตบท้ายด้วยแนวทางของดุยภรัณเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเราก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดประกอบกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก กันยายนเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวล่างตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือห้าแปดเฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดประกอบก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะงวดงวดนี้เพิ่นให้วิ่งที่หกกับเจ็ดซื้ออีหยังก็ได้ให้มีหกกับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อชุดสามตัวที่ให้มาก็คือสามหกห้า หกหกแปด ศูนย์เจ็ดสองและ สี่เจ็ดหกจ้ะจุดสองโตหลักหกก็ให้ไปที่หกสาม หกห้า หกหกและหกแปดหลักเจ็ดให้ไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่และ เจ็ดหกเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยชุดสามโตเม็ดเดียวเนาะจ้ะที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ ศูนย์เจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้ศูนย์เจ็ดสองตัดเลนเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองแล้วก็ศูนย์สองจ้ะตัดเลนเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองและศูนย์สอง สามตัวเม็ดเดียวฟันให้ไปที่ ศูนย์เจ็ดสองจ้าแนวทางของแอร์ประกอบเนาะจ้ะให้เขาอยู่ตลอดพี่น้องให้เขาอยู่เรื่อยๆเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของแอร์ประกอบก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามพี่น้องพี่น้องก็แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินเอาข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พิพิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อตามต่อกันเลยจ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้านั่นก็คือแนวทางของ แอดปรีชานะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก กันยายนเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวล่างเช่นเดียวกันเนาะจ้ะนั่นก็คือห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดประกอบเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเช่นกันเนาะจ้ะ ซึ่งงวดนี้แอดประกอบเพิ่นก็ ให้วิ่งรูดไปที่หลักห้าเด้อพี่น้องเด้อซื้ออิหยังก็ได้ให้มีห้าเนาะจ้ะชุดสามตัวที่ให้มาก็คือเก้าห้าศูนย์ หนึ่งห้าสอง เก้าห้าหนึ่ง ห้าเก้าแปด หนึ่งสองเก้า และเก้าสองแปดจ้ะต่อด้วยแนวทางชุดสองตัวพี่น้องให้ไปที่ห้าหนึ่ง ห้าสอง เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าแปด สองเก้า แปดสอง ห้าศูนย์ และสองหนึ่งจ้ะแนวทางของแอปพลิเคชัน แคปให้เบิ่งจดให้เบิ่งกันนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเช่นเดียวกันนะจ๊ะให้เขาอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะจ๊ะแคปให้เบิ่งจดให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อแอดมินแนะนำให้พี่น้อง ตามแนวทางของแอปปรีชาแล้วก็แนวทางของแอดประกอบเด้อจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของดุยพระรันเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะจ้ะบ่เข้าพี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเลขมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะ เฮามาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันต่อเด้อจ้ะซึ่งดุยพระรันก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วชุดสามโตก็ให้มาสามหางเนาะจ้ะนั่นก็คือสี่สามสาม หกแปดสามและสี่แปดสามชุดสองโตให้ไปที่สามสาม หกสาม แปดสามและเจ็ดแปดจ้ะสามสาม หกสาม แปดสามและเจ็ดแปด แนวทางของดุยพระรันเด้อพี่น้องเด้อแคปให้เบิ่งจดให้เบิ่งกันเด้อจ้าบ่จะเป็นแนวทางของแอปประกอบแนวทางของแอปปรีชาดุยพระรันเนาะจ้ะแคปให้เบิ่งจดให้เบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจ้าจะถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจั่งกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า